วันนี้อยากเมากับพี่จิ๊บปกฉัตรเวอร์เวอร์ค่ะ คือตกลงเบลูก้าเนี่ยมาจากธรรมชาติหรือมาจากทำ
หมอบอกว่าท้องแล้ว
เฮ้ยเอาดีๆพี่
อยู่ดีๆท้องเลย
นี่คือตัวอย่างของ relax
relax จริงๆ
ใช่ คือเราติดเตียงเป็นผู้ป่วยติดเตียงเลย คือนอนทั้งหมด
กลัวเบลูก้ารักพี่เลี้ยงมากกว่าเราไหม
คำถามนี้ดี
คือเราต้องยอมรับว่าเราชิลแต่ว่าในความชิลเรามีความเป๊ะอยู่ด้วยเสมอ
เป็นแม่ที่พาลูกออกเที่ยวทุกเดือนตั้งแต่เกิด
เธอมันเหนื่อยลดน้ำหนักเด้อ ตอนท้องขึ้นมา 20 โล หมอดูมีไว้เพื่อ
กำลังใจ
สบายใจ Mommy Diary วันนี้อยากเมากับพี่จิ๊บปกฉัตรเวอร์เวอร์ค่ะ
สบายใจ
วันนี้ดีใจมากนะคะ เพราะว่ามากับน้องเบลูก้าด้วย คือจะบอกว่าเจอเบลูก้าตั้งแต่
ใช่
day one จนตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ขวบ3เดือนแล้วจะ4 เดือนแล้ว
ขวบ 3 เดือน คือเป็นเด็กที่ล่าเริง น่ารัก อารมณ์ดีมากๆ กินเก่ง
กินเก่งสุดๆค่ะ
เดี๋ยววันนี้ต้องมาคุยกับจิ๊บนะคะ เพราะว่าจริงๆ เรื่องราวของจิ๊บเนี่ย พวกเราเนี่ยรู้จักกันมานานมากๆ แล้วเราก็ผ่านประสบการณ์
โอ้ยเยอะ
กว่าจะท้องของจิ๊บมาแบบยาวนาน
เราเรื่องกว่าจะท้องดีกว่า คือตกลงเบลูก้าเนี่ยมาจากธรรมชาติหรือมาจากทำ
ธรรมชาติ
อ่ะแล้วเรื่องราวมันเป็นยังไงเพราะได้ข่าวว่าคุณเองก็ทำ IVF
เริ่มต้นตอนแรกเลยเราฝากไข่คือเราอะอยากท้องที่เดียว
อ่ะ
เราก็เลยฝากไข่อย่างตั้งใจคือ
ความตั้งใจแรกคืออยากมีลูกกี่คน
อยากมีลูก2คนคือชาย1หญิง1แล้วปิดอู่เลย
ก็คือแฝดเลยครั้งแรก
แล้วก็คือกะว่าท้องที่เดียวแล้วหุ่นเจ๊งที่เดียวแล้วก็คือ
เอาตอนแรกอยากทำมีแฝดอ่ะ
อยากมีแฝดเลยทีเนี้ยก็เลยฝากไข่คือรอบแรกก็ไม่ work รอบ2ก็ยังไม่ได้คืออย่างนี้
ความไม่ work เนี่ยมันมาจากอะไรวะจิ๊บ
เออ
คือเวลาฝากไข่อย่างเงี้ยเวลาเราทำ easy เสร็จปุ๊บจะมีเกรดตัวอ่อน
เออ
ทีเนี้ยความเป็นแบบมือใหม่ของเราลูกของเราต้อง A เท่านั้นตอนนั้นมันไม่มีความรู้ไงมัน
อ่ะเราก็คิดว่าเกรดที่ดีที่สุดคือ
เออ
A กูต้อง
เรามันยืนหนึ่งอยู่แล้วรอบ
A
เออ
แรกได้2ค่ะชาย1หญิง1ด้วย
โอ้เฮ้ยด
ใช่ชื่อีมานีมานะตั้งชื่อให้นางด้วยกูตั้งชื่อเลยตอนนั้นคือปั๊บมานีมานะมานีเกรด
มึงตั้งแล้ว
A แต่มานะเกรด C
เขาก็มีความคาดหวังว่าเขาจะต้องเป็น AA
ใช่มีความหวังว่าจะเป็น AA ทีเนี้ยก็เลยฝากไข่รอบ2
ก็เลยเก็บมานีมานะก่อน
เก็บไข่รอบ2เก็บเสร็จปุ๊บรอบนี้เนี่ยเป็นสมาคมหญิงล้วนมีโรงเรียนหญิงล้วนที่ผ่านเกณฑ์แล้วก็มีชายติดมา1เป็นโมเสอิก
อืม
คือจริงๆได้4แต่ว่าผู้หญิงอ่ะไปแล้ว3ผู้ชาย1แล้วผู้ชายเป็นโมเสอิกก็เลยโอเคจบไปรอบ2
เป็นโมเสอิก
fail ก็ต้องไปเก็บรอบ3นี่ทั้งหมดกระบวนการเกิดภายในปีเดียวนะ
จะบอกว่าหลายๆคนที่ดูอ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเกรดเนี่ยถ้าไม่ได้ดีเท่าพี่จิ๊บเนี่ยมันเป็นความคาดหวังของแต่ละบุคคล
อืม
ดังนั้นการที่ถ้าคุณได้ C คุณได้ B คิดว่าจะฝังไม่ติดไหมอันนี้มันไม่ได้เป็นตัวที่บ่งบอก
ไม่ได้เป็นตัวบ่งบอก
รวมถึงตัวโมเสอิกเนี่ยมีโอกาสที่จะฝังติดเช่นกัน
ถูกต้อง
อันนี้คือมันแล้วแต่ความคาดหวังของแต่ละคนแล้วคืออย่าง
อืม
ใช่
พี่จิ๊บอ่ะเขาอยากแบบมั่นใจทีเดียวเลยแบบนั้น
ตอนแรกนะตอนแร
ตอนแรก
อืม
กแบบไม่มีความรู้ใดๆเลย
เออเออ
แบบตะบี้ตะบันทำอยู่คนเดียวไม่คุยกับใครด้วยจนรอบ2เสร็จรอบ3รอบ3ต่อเนี่ยก็คือรอบเนี้ยได้โมเสอิกที่เป็นผู้ชายมาอีก1แล้วก็มีผู้ชายเกรด B กว่าๆที่สูงมากอะ
อุ๊ย
อยู่
ก็คือ
B แบบเหมือน
บี
BA อะ
อุ้ยก็เลยเอานั้นแหละ
อยู่ก็เลยได้หยุดแล้วทีนี้ก็เลยฝังพอฝังก็เลย
แล้วไงต่อ ฝั่งสองหรือหนึ่งคะ
ฝังสองเลยฝังแฝดไงก็คือมานีใช่ไหมมานีคนแรกใช่ไหมมีมานีแล้วก็มีนี่มานะเวอร์ชั่น3ก็เอามา
มาเน
match กัน
อืม
เราก็ตั้งอกตั้งใจ
ว่าแฝดชัวร์ได้แน่นอน 100%
100% นี่ไม่ดูหมอดูด้วยนะไม่ดูหมอดูไม่อะไรเลยไม่ถามเลิกใครอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาอะไรเลยรอบแรกก็คือหมอบอกวันนี้ฝังได้กูก็ฝังเลยหลุดเลยตอนนี้หมอดูเพิ่งเข้า
ฝังเลย
เลย
หมอดูบอกว่าไม่ใช่ดวงจิ๊บมาฝังเดือนตุลาเดือนตุลาจิ๊บแย่ทุกปีเลยแล้วจิ๊บมาฝังอะไรเดือน
อ๋อ
พี่จิ๊บถามหน่อยดิหมอดูช่วยอะไรหรอเพราะมันยิ่งทำให้เราเครียดอะเรามีความหวังอะ
ตุลา เนะหมอดูอะเราดูอะเราไม่ได้ดูเอาแม่น
เราดูเอาอะไรถ้าเราไม่ดูเอาแม่นเราดูเอาอะไร
เราดูเอากำลังใจ
คุณไม่เสียกำลังใจหรอ
คืออย่างนี้เวลาดูหมอดูเราอย่าไปดูคนเดียว
อืม
ตอนนั้นเราดูภายในวันเดียวเราดูไป5คน
โอ้โห
อ่ะทุกคนพูดว่าไงคะ
ตายแล้ว
5คนพูดไม่เหมือนกันเลยสักคน
อ๋อ
มันเลยเป็นเหตุทำให้เรารู้เลยว่าอ๋อเวลาดูอ่ะถ้าดูคนเดียวมันจะเครียดแต่ถ้าเราดู5คนปุ๊บ
เราเครียดคูณห้า
มันไม่เครียดแล้วเราเลือกที่เราจะเชื่อคนนี้บอกติดแม่นแน่นอนจบ
อ่าเก็ตละ
นึกออกปะ จบ
อันนี้บอกไว้ก่อนนะว่าคุณจอปอเนี่ยเขาเป็นคนที่มีเทคนิคแบบนี้แต่บางคนถ้าจิตอ่อนเนี่ยมึงใช้เทคนิคนี้ไม่ได้
อย่าไปดู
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 ล่าสุดบ้านผัวคุณแม่แม่เอาคนเปิดไพ่มาบ้านเลยทุกคนต่อคิวเจ้านี้คือรถ
เลิศมาก
ไปไหมโน้ตหันไปไม่เอา ให้เนะเป็นเหมือนดั่งกระดาษขาว
ถูก
เพราะสมองของเนะคือได้ยินอะไรปุ๊บเชื่อเลย
ลอยเลย
พอดูหมอดูปุ๊บปรากฏคนนั้นหลุดไปพอหลุดปุ๊บทีนี้ชีวิตก็คือจากตอนแรกก็คือเลิกทุกอย่างที่เป็นอบายมุขอย่างเช่นแอลกอฮอล์ทุกอย่างคือเป็นคนดีเพื่อฝังเบบี
คือต้องบอกก่อนว่าจริงๆพี่จิ๊บเป็นคนที่ดื่มแล้วไม่แห้งและเป็นคนดื่มได้เยอะเขาแข็งอะถูกไหม
คือเมื่อก่อนนะจะต้องไปปาร์ตี้บ้านจอปอ
อืม
แล้วชีก็จะมีแอลกอฮอล์แบบเยอะมากแต่ต้องชื่นชมเพราะว่าถึงเขาจะเป็นคนดื่มแต่เขาเป็นคนมีความรับผิดชอบ
มึงเป็นแค่วันนี้มาก่อนเวลา
เพราะเขาพอเป็นอย่างนี้
เป็นคนเป๊ะจริงๆเป็นคนเป๊ะ
พื้นเพเป็นคนชอบปาร์ตี้เป็นคนชอบ่ให้คนมาบ้านเยอะๆอยากพูดคุย
ใช ใช่
อ๋องั้น
ชอบ
แต่จะว่าไม่ได้แบบ
ขอย้อนกลับไปสาวสายชอบดื่มเนี่ยเรา balance ชีวิตยังไงตั้งแต่ตอนเก็บไข่อะพี่จิ๊บมีการแบบหยุดดื่มหรือมีเทคนิคไหนที่ได้เกรด A แบบเนี้ย
เราต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้แนวทางที่ดีเราอ่ะหนึ่งเลยคือเราอ่ะยังกินแอลกอฮอล์อยู่เพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบเรา
เออ
มันคือชีวิต
จะทิ้ง มันคือชีวิต
ระหว่างการเก็บไข่
เราจะทิ้งชีวิตเราอ่ะไปหมดเลยมันไม่ได้แต่ว่าเราอ่ะใช้วิธีว่าเราอ่ะไปเจาะเลือดที่
ไม่ได้
BDMS Wellness ทีเนี้ยเขาก็จะปรุงวิตามินอ่ะมาให้เราเราขาดอะไรอะไรเงี้ยก็คือปรุงมาแล้วให้เรา
อืม
บำรุงตรงนั้น
กินไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันทุกวันแล้วทีเนี้ยค่าวิตามินของเรามันก็ขึ้นมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วมันก็เลยทำให้รอบสุดท้ายอ่ะจากปกติรอบแรกเราได้2รอบ2เราได้ประมาณ4รอบสุดท้ายอ่ะเราได้ประมาณ8คน
อืม
พวกเรา3คนเนี่ยก็ต้องบอกว่าไป wellness เช่นกันแต่ยังแค่ยังไม่เคย
อืม
อย่างนะอย่างของพี่ปายไปไหนนะ
เล่า ไปที่ณเวลาของพี่ปายเนี่ยไม่ได้เหมือนพี่จิ๊บของพี่ปายอายุมากแล้วคือมันมีความจำเป็นจะต้องรีบสิ่งที่พี่ปายทำอาจจะเป็นไม่ได้แค่กินแต่ว่าต้องดริปเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเพราะเป็นการขาดวิตามินเช่นกัน
อืม เออ ใช่จะพูดว่าร่างกายเราไม่สามารถผลิตอะไรเพิ่มได้เลยถ้ามันยังขาดอยู่
อืม
การที่เราเก็บไข่เราต้องมีไข่เราต้องการ
อ๋อ
ไข่ที่เยอะที่คุณภาพดี
อ๋อ
แต่ถ้าร่างกายเรายังขาดอยู่ มันจะไม่มีวันที่จะได้ไข่ที่ดี หรือว่าได้ตัวอ่อนที่ดี
อืมอืม
เราต้องทำให้ร่างกายเราอะเต็มก่อน
แล้วพี่จิ๊บปะกินโปรตีนถึงปะ
ถึงคือเรากินโปรตีนแบบเยอะมาก คือกินด้วยอาหารจริงๆคือตอนนั้นที่บ้านเรามีเชฟด้วย
อืม
สามีเราก็คือจัดการเลยว่าแบบโอเค ตารางอาหาร nutrition ต้องประมาณนี้ วันนี้จิ๊บต้องกินผักเท่านี้ วันหนึ่งต้องผักเท่านี้ เนื้อเท่านี้ ก็คือถัวเฉลี่ยมาให้ได้ 3 มื้อ จากปกติเมื่อก่อนเรากิน 2 มื้อ เราก็ต้องกินเป็น 3 มื้อ เพื่อให้มันกินโปรตีนให้ถึง กินผักให้ถึง กินทุกอย่างให้ถึง
ทุกอย่างให้ถึง
เฮ้ยสุดทุกทางเนาะคนเนี้ย
เขาจริงจังจ้ะ
จัง
แล้วหลังจากที่เราเก็บไข่ได้แล้ว แต่เราฝังไม่ติดตอนนั้น มันเกิดอะไรขึ้นต่อ
เมา
ก็เราก็ใช้ชีวิตเลย
เราก็เลยกลับมาเป็น
กลับ ไปจปคุณจป
จปแต่เป็นจปเวอร์ชันรีบ
เออเวอร์ชันรีบ
เพราะว่าเราพอเราหลุดเราก็ plan ไว้ว่าโอเคเดี๋ยว
เดี๋ยวจะเริ่มใหม่นะ
เริ่มใหม่
เออเดี๋ยวเริ่มใหม่
ขอเวลาพักใจสักเดือนหนึ่งก่อน
รีบที่ว่าคืออะไรรีบแดกเหล้า
รีบแดกเหล้า จากตอนแรกที่ฝังคือไม่กินเหล้าแล้วไม่กินเหล้าเลยอย่างเงี้ยไม่กินเหล้าเลยก็คือ
เออเป็นคนดีเป็นคนดี
clean เลยอย่างเงี้ยกลับไปกินเหล้าเลยจากปกติเริ่มบ่าย
เออ
3เริ่ม 10 โมงเช้าเลยยิงยาวไปเดือนหนึ่ง
start 10 o'clock เหมือนเข้าออฟฟิศอะ
เอาเราต้องตอกบัตรให้ตรงเวลาสิ
ตอกบัตรตรงเวลา
คือตอนนั้นใจมันห่วงห่วงเมาเหมือนกัน คือตอนท้องอ่ะ9 เดือนเนี่ยกูจะไม่ได้กินเหล้าแล้ว เดี๋ยวมี
เออ
baby อีก เดี๋ยวต้องเหนื่อยอีกปั๊มนมอีกเดี๋ยวหยุดยาว
ต้องหยุดอีกตรงนี้นี่นี่นี่เออ
เดี๋ยวเราจะต้อง
เออ
ห่างวงการนี้ยาวอ่ะช่วงนี้อ่ะไหนๆมันหลุดแล้วเรามีโอกาสเรามีข้อแก้ตัวที่ให้เราได้กินเหล้าเราก็เลย
เออ
เออ
ใช้ให้มันคุ้ม เราก็รีบตะบี้ตะบันกินกิน
กินเลย
เออ
เลย เดือนนึงเต็มๆสามีก็พาไปพักใจไปดำน้ำไปนู่นไปนี่แล้วก็คือกินเหล้าเมา
ฉันขอถามความเป๊ะของคุณหน่อยค่ะถ้าคุณกินตะบี้ตะบัน1
ไปเรื่อยไปเปื่อย
เดือนแล้วคุณกะว่าจะเก็บอีกเดือนหนึ่งมันจะไม่มีจุดพักหรอพี่จิ๊บ
ไม่มีก็คือวันฝังก็คือก่อนวันฝัง1วันคือ clean ร่างไง
อ๋อคลีนหนึ่งวัน
คลีนร่างหนึ่งวัน
clean กับล้างท้องวันหนึ่งไงแล้วก็
เออ
โหเลิศว่ะ
ฝังไง
งั้นเดี๋ยววันนี้ลงไปแล้วกูเปิดไวน์เลยนะ
เดี๋ยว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 เพราะว่าตอนนั้นที่กูทำแบบเนี้ย
อ๋อ
<laughs> หมอก็เบรกกูไว้เหมือนกันว่าใจเย็น
อ๋อ โอเคโอเค
ใจเย็นบางทีมันก็ต้องมีสตินิดนึงอย่างเงี้ยจิ๊บซึ่งตอนนั้นก็คือตะบี้ตะบันกินเหล้าแล้วก็ไปเที่ยว
เอ อ ก็คือใช้ชีวิตสนุกสนานเต็มที่
joy เวอร์ joy เวอร์แล้วก็ปรากฏว่ากลับมาวันที่จะต้องนัดเจาะเลือดว่ารอบนี้จะยังไงอะไรเงี้ยคุณหมอก็บอกว่าไม่ต้องฝังแล้วอีเราก็ป๊อตเลยอีเหี้ยมดลูกพังหรือว่ายังไงว่าใช้
เออ
เออเออ
ใช้
ชีวิต
เออ
ชีวิตหนักเกิน
เยอะเกินไปกินเหล้าเยอะเกินไปน้อยมากหมอบอกว่าท้องแล้ว
เฮ้ยเอาดีๆพี่
อยู่ดีๆท้องเลย
คำถามที่ถามหมอคือหนูท้องได้ไงคะ <laughs> คำถามแรกเลยกูจำได้เลยกูถามอย่างนั้นไปได้ยังไงทุกวันนี้ยังรู้สึกอยู่เลยอีประโยคนี้จิ๊บมึงไม่ควรพูด
เออ
เออ
มึงพูดไปหาหมอได้ไงหนูท้องได้ยังไงคะ
เออ
หมอก็สวนกลับมาว่าแล้วไปทำยังไงถึงท้องล่ะ
เออ
อ๋อ
ก็คือธรรมชาติออกมาเป็นเบลูก้าเลย
นี่คือตัวอย่างของ relax
ใช
relax จ่ริงๆ
relax
joy
อ่ะแล้วพอรู้ว่าท้องเสร็จไลฟ์สไตล์เราต้องเปลี่ยนมาหลังจากที่เรากินเหล้ามาหนัก
เออ
ต้องหยุดต้องหยุดเลย <laughs> ต้องหยุด ห้ามกินแอลกอฮอล์เพราะว่าแอลกอฮอล์จริงๆแล้วมันส่งผลต่อระบบสมองของ baby
ของลูกมาก
คืออย่างนี้ลูกเรากำลังจะสร้างทุกอย่างเซลล์กำลังจะแตกตัวใช่ไหมแล้วทีนี้แอลกอฮอล์เนี่ยมันเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำลายระบบหลายๆอย่างใน
อ๋ออ๋ออ๋อ
baby ได้เพราะฉะนั้นแล้วว่าถ้าอยากให้ลูกแข็งแรงเราไม่ควรที่จะแบบหรือ
อ๋อ
ๆดื่มเลย
สมองที่ดีเราไม่ควรจะดื่มเลยคือถ้าธรรมชาติได้เท่าไหร่อ่ะคือธรรมชาติเท่านั้นดีที่สุดแล้วเราก็กินให้
อืม อืม
แล้วก็อาหารก็ต้องทำธรรมชาติจะดี
มันดี ใช่
ตอนที่ต้องเข้าไปตรวจตลอดอะตอนนั้นมันกี่วีคกับพี่จิ๊ 4 วีคเหรอตอนที่เพิ่งรู้เลยว่าท้อง
ตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่ากี่ week แต่หมอก็คือเขาดาวให้ก็ประมาณแบบ3 week ประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ย3 week
3 วีคสาม
แล้วคนที่มันเคยเห็นค่า
ใช่
HCG ที่ขึ้นแล้วมันเคยผิดหวังอะเวลามีคนเนี้ยมันนอยไหมอะ
กังวล
หรอ
เราไม่ใช้คำว่านอย เพราะว่าเรารู้ว่ามาธรรมชาติมันจะแข็งแรงกว่า
อ๋อเหรอ อ๋
ใช่ IVF อยู่
เราไม่
อ
แล้ว
นอยแต่เรากังวล เพราะว่าเราเคยหลุดมาแล้ว แล้วเราก็กังวลว่าแบบเราอะมาแบบธรรมชาติทีนี้เนี่ยด้วยวัยของเราตอนนั้นประมาณแบบ38อย่างเงี้ยเฮ้ยมันเสี่ยงที่จะเป็นแบบ
อืม อืม
ดาวน์ซินโดรม
ดาวน์ซินโดรมไหมอะไรไหมเราจะมากังวลเรื่องนี้มากกว่าอะไรเงี้ย
อ๋อเก็ตละ อืม
แล้วก็ลุ้นเรื่องเพศมากกว่า เพราะว่ามันก็ไม่รู้ว่าแบบเพศอะไร
จะได้เพศอะไร
อ๋อเออแต่มันก็เป็นเสน่ห์อีกแบบเนาะ
ใช่ ใช่ก็จะเป็นอีก feel หนึ่งที่แบบแตกต่างไป
อืม อืมแล้วพี่จิ๊บภาพที่ความเป็นแม่แบบที่พี่จิ๊บคิดไว้อะว่าฉันจะเป็นแม่แบบนี้กับความเป็นจริงอะมันต่างกันปะ
ไม่
อ่ะเธอคิดว่าเธอจะเป็นแม่แบบไหน
อ่ะเธอ
คือ
เธอเล่าให้
จะเป็นแม่แบบ
อย่าง
ฟังสิ
ไหน
นี้หลายคนชอบคิดว่าแบบฉันจะต้องเป็นแม่แบบนู้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเราอะไม่ได้มองแบบนั้นเลย
เออ เออ
แต่เราต้องพิจารณาตัวเราก่อนว่าเราอะประมาณไหน
เออเออ
เออ
เรารู้แล้วเราเป็นแม่สายขี้เกียจ
อ่ะ
ตอนท้องเราคิดเลยนอนทั้งวันอย่างเงี้ยนี่พี่ปายขยันทำงานมากของเรา7 เดือนเราทำอะไรรู้ป่ะนอกจากเดินเที่ยวแล้วอะเรานอนอย่างเดียวเลย คือช่วงที่อยู่
เออ
ติดเตียงเลย
ไทย เราถึงขนาดซื้อเตียงใหม่เลย เพื่อลงมาไว้ตรงห้องรับแขกเอาโซฟาออกแล้วเราจะได้นอน คือเราติดเตียงเป็นผู้ป่วยติดเตียงเลย คือนอนทั้งหมด
แพ้ท้องปะ
ไม่แพ้แต่เราหลับไปเที่ยวญี่ปุ่นกับกี้ตอนประมาณท้อง3
ง่วง
เดือน เดินเที่ยวกันอยู่ดีๆ กี้ง่วงนอนอ่ะต้องกลับไปนอนที่โรงแรม ก็คือขึ้นรถแท็กซี่ปุ๊บหลับ พอถึงโรงแรมปุ๊บเอาตื่นตื่นแล้วก็คือเดินต่อได้
มึงไม่มีไปออกกำลังกายเลยเหรออีจิ๊บ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่ไปเลยเหรอ
ไม่มีไม่มีเหนื่อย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 โอ๊ยเหนื่อยง่วงง่วงนอน
เป็นหลับอย่างเดียวเลยเหรอ
เป็นคนท้องที่ขี้เกียจคือเราอะพิจารณาตัวเองก่อนเลยว่าเราอะเป็นสายขี้เกียจ
เออ
เราไม่ได้สายขยันอย่างใครเขาทีนี้เราก็เลยต้องคิดว่าถ้าเราอยากเลี้ยงลูกให้ดีแล้วเราสายชิลเราจะทำไง
อืม
สิ่งแรกที่เราทำคือเราเตรียมนักจิตวิทยาเด็กไว้ก่อนเลยตั้งแต่เราท้อง6 เดือน
เตรียมเร็วมากมาคุยกับใคร
ไม่กว่าเราจะจีบเขาได้จะนัดคิวยังไงเพราะคุณหมอคิวยาวถึงปีหน้าเราโทรเข้าโรงพยาบาลนู่นนี่นั่นนู่น
อืม บอกชื่อหมอได้ไหมหรือ
อืม
คุณหมอเกล
อ๋อหมอเกล
อ๋อหมอเกล
ใช่คุณหมอก็คือปรับ attitude จิ๊บกับสามีก่อน ปรับ attitude สามีเราด้วยเพื่อให้ direction ในการเลี้ยงลูกออกไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน
หลังจากนั้นหมอก็คือ
อ๋อ
coaching อย่างเงี้ยทุกเดือนเดือนละครั้งเดือนละครั้งตอนเราท้องอะไรเงี้ยเพื่อเตรียมตัวใช่เราไม่ได้ไปเรียนคอร์สเปลี่ยนเพิดลูกอะไรเลยนะ
อ๋อเหรอ
เราจ้างพี่เลี้ยงคือเข้าใจก่อนว่าคอนเซปต์เราคือแม่ขี้เกียจ
สามีเรา
ไม่ได้
agree ที่อยู่เป็นเลย
ต้องมีการปรับเพราะว่าการเลี้ยงลูกมันมี in detail แล้วเราอ่ะเป็นแม่มือใหม่กันเราไม่รู้หรอกว่าเราจะเจออะไร แต่ว่าหมอเกลเขาอยู่กับเด็กมานานเขาทำเรื่องนี้มาโดยเฉพาะเขาเป็นนักจิตวิทยาเด็ก เพราะฉะนั้นเขาก็จะรู้ว่า
อืม
โอเค ปัญหาเด็กแต่ละคนมันเกิดจากพ่อแม่ตรงไหนมันเกิดจากอะไรเขาก็จะเตรียมพ่อแม่ก่อน
อืม
อ่า
สิ่งที่เขาเตรียมพี่อะเช่นอะไรบ้างคะ
ครั้งแรกที่เจอเลยคุณหมอวาง direction ก่อนว่าเป้าหมายในการเลี้ยงลูกคืออะไร
อืม
แต่เรากับสามีตอบกันนะคนละแบบ
เอออ่ะ
เราอะอยากเลี้ยงลูกแค่ให้เขาไม่มีปม
อู้ดี
แค่เขาไม่มีปมยากมากยากมากหมอบอกว่ายากที่สุดแล้ว
อ่า
คือเลี้ยงไม่ให้มีปมเพราะว่าปมส่วนใหญ่ที่พวกเรามีทุกวันนี้กันอ่ะมันเกิดจากครอบครัว
จากพ่อแม่ ใช
แต่การที่จะเลี้ยงลูกไม่มีปมทีเนี้ยเป็นโจทย์ที่ยากที่สุดส่วนสามีเราก็บอกว่าอยากให้เขามีความสุขเพราะฉะนั้นมันก็คือสามารถมาปรับเจอกันได้อะไรเงี้ย
่ อ๋อแล้วเขาก็จะบอกวิธีไกด์เราไป่เรื่อยๆวิดีว่ะ
ใช ใช่เ
เออดี
ไป
ขาก็จะค่อยๆ coaching เราไปว่าโอเคหนึ่งคือเราต้องรู้ก่อนว่าคืออะไรอะไรเงี้ยแล้วก็รวมถึงพี่เลี้ยงเนี่ยคือพี่อ้อยเป็นพี่เลี้ยงส่งต่อนะ
เออ
ก็คือได้มาจากพี่หวานพี่เดย์ไทเทอะไรเงี้ย
อืม
อืม
พอได้มาปุ๊บก็เอาพี่อ้อยไปทำ test พี่เลี้ยงกับหมอเกลเหมือนกันเพื่อดู attitude พี่เลี้ยงคือหมอเกลทำ
อุ้ยเหรอ
test ให้ได้
อีนี่ตาโต
และทีนี้
เจอกูแน่หมอเกลฝากตัวค่ะเดี๋ยวต้องขอ
ใช่ใช่ใช่
contact จากพี่จิ๊บค่ะ
ใช่ใช่ก็คือคุณหมอเกลทำ test พี่เลี้ยงให้ได้แล้วคุณหมอก็สรุปมาเลยว่าพี่เลี้ยงคนนี้ในมุมมองนักจิตวิทยาเวลาอ่านคนเขาจะ
โอ้กูขอไม่ไป
เป็นยังไง
ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือที่เหลือเรื่องซื้อของลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยจิ๊บก็โยนให้เป็นหน้าที่พี่อ้อยที่เป็นคนชี้สั่งจิ๊บว่าจะเอาอะไร
อะไรพี่จิ๊บเธอไม่สนุกในการไปเลือกเองเหรอ
คือเราอ่ะไม่ได้เป็นคนใช้
อ๋อเขาเป็นคนใช
เราเขาคือค้นใช้ต้องให้คนที่ใช้เป็นคนเลือกเพราะว่าพี่เลี้ยงแต่ละคนก็ถนัดกันคนละแบบอย่างพี่อ้อยอย่างเงี้ยคือมันจะมีโต๊ะอาบน้ำเด็กแต่พี่อ้อยบอกพี่อ้อยไม่เอาโต๊ะพี่อ้อยขอติดพื้นเพราะว่าพี่อ้อยกลัวน้องลื่นแล้วหล่นโต๊ะได้
อ๋อ
เข้าใจ
เขาขอติดพื้นเราก็ต้องไปซื้ออ่างติดพื้นให้เขาไม่ใช่เราซื้อโต๊ะมาแล้วบังคับเขาใช้โต๊ะ
อ๋อ
และอย่างเงี้ยกลัวเบลูก้ารักพี่เลี้ยงมากกว่าเราไหม
เออคำถามนี้ดี
ไม่ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะก็ต้องมีหน้าที่ไงเปลี่ยนเพิดอาบน้ำคือแต่ละคนจะมีหน้าที่ต่างกันจิ๊บมีหน้าที่เล่นคอยสอนเบลูก้าอยู่ตรงนู้นตรงนี้พาเบลูก้าไปนู่นไปนี่พ่อมีหน้าที่อะไรแยก role เสร็จปุ๊บอ่ะเราก็ไม่ต้องกลัวว่าแบบลูกเราจะแบบติดพี่เลี้ยงมากกว่าคือถ้าเราให้พี่เลี้ยงเลี้ยงไปเลย
อ๋อ อ๋อ
100% จริงๆอ่ะเขาก็ต้องติดพี่เลี้ยงถูกแล้วเพราะว่าสายสัมพันธ์ความเป็นแบบผูกพันมันก็จะไปทางนั้นแต่ว่าถ้าเรา
อืม
balance role ดีๆอ่ะมันก็สามารถถัวเฉลี่ยได้อะไรเงี้ย
เฮ้ยแต่ต้องยอมรับว่าเราเป็นเพื่อนกับจิ๊บมานาน
อืม อืม
เราไม่เคยเห็นภาพจิ๊บเป็นแม่เลยเพราะว่าภาพจิ๊บคือปาร์ตี้หนักมากแต่พอวันที่เป็นแม่เนี่ยสิ่งหนึ่งคือจิ๊บเหมือนทุ่มเทชีวิตจิ๊บจริงๆให้กับลูกคือต่อให้พี่เลี้ยงจะเป็นคนเปลี่ยนเพิร์ดแต่จิ๊บอะเป็นคนที่อยู่กับเขาตลอด
อืม ใช
เอาเอ่อจริง
เวลาตลอดจริงๆ
ใช่ คือเราต้องยอมรับว่าเราชิลแต่ว่าในความชิลเรามีความเป๊ะอยู่ด้วยเสมอ
ต้องบอกว่าจิ๊บเนี่ยเป็นคนที่พาลูกไปเที่ยวเยอะมาก
และอันนี้เป็นเหตุผลโดยที่เราอยากพามา Mummy Diary เพราะว่าปายบอกว่าเอ้ยกูนึกถึงจิ๊บปกนะเป็นแม่ที่พาลูกออกเที่ยวทุกเดือนตั้งแต่เกิดมา
ใช่ แล้วมึงไม่เหนื่อยไม่อะไรบ้างเลยหรอหรือยังไงอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยว่าทำไมมันต้องพาไปเที่ยวเยอะขนาด
การพาลูกเที่ยวมันเป็นยังไง
ต้องบอกก่อนว่า condition เราคือสามีเราอยู่ในช่วงที่พอเบลูก้าเกิดเหมือนกับด้วยธุรกิจเขาอะไรเงี้ยก็ต้องเดินทางไปต่างประเทศเยอะด้วย
อืม
คือเราอะวางแผนอยู่แล้วว่าบ้านเราเดินทางกันเยอะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะต้องน้อยที่สุดขั้นตอนอะไรก็ตามที่ไม่มีความจำเป็นหรือมันเยอะเกินไปเราจะตัดทิ้งหมดโดยที่เราอะให้พี่อ้อยเป็นคนตัดให้เราเขา
อืม
คือทุกทริปพี่อ้อยไปด้วยหมด
ไปหมด คือเขาเป็นพี่เลี้ยงมีประสบการณ์ เราอย่าไปเก่งกว่าเขา <laughs> เขาเลี้ยงเด็กมาไม่รู้กี่คนแล้วเราอะลูกคนแรก
อ๋อ
เพราะฉะนั้นอะเราอย่าไปเชื่อเรา เราเชื่อพี่เลี้ยง
เชื่อเขาสำหรับเรานะจิ๊บอะคือคนโชคดีเพราะว่าหลายๆคนที่หาพี่เลี้ยงมาเนี่ยเขาไม่ได้มีความไว้เนื้อเชื่อใจเหมือนที่จิ๊บอะถูกส่งต่อเข้าใจปะคำว่าส่งต่อเนี่ยมันเหมือนคนเนี้ยเลี้ยงมาแล้วจนจิ๊บมั่นใจว่าโอเคเขาจะดูแล
ใช่
อืมอืมอืมมันถึงเป็นคำว่าพี่
ลูกจิ๊บได้
ใช่
เลี้ยงส่ง
เขาถึงเป็นความพี่เลี้ยง
ส่งต่อ
ต่อ
ส่งต่อแต่ถ้าเกิดว่าไปสู่แล้วเจ
ใช่
เราอาจจะไว้ใจแบบที่พี่จิ๊บทำไม่ได้นะ
อ่ะจริง
ใช่ใช่ขนาดจิ๊บเป็นพี่เลี้ยงส่งต่อจิ๊บยังให้หมอเกลช่วยประเมินพี่เลี้ยงจิ๊บเลย
อันนี้ต้องแม่ เออใช่
คือมันต้องผ่านการเช็คแล้วเช็คอีกมาก่อนอะไรเงี้ยแล้ว
อืม
อืม
มันเลยทำให้จิ๊บแบบพอไว้ใจพี่อ้อยจิ๊บก็จะรู้สึกว่าโอเคพอจิ๊บได้พี่เลี้ยงที่ดีมาจิ๊บก็จะให้เขาเป็นคนที่ลดขั้นตอนเลือกของเด็กทั้งหมดว่าเขาจะใช้อะไรหรือไม่ใช้อะไรอะไรเงี้ยมาทั้งหมดแล้วเวลาเดินทางอย่างเงี้ยของน้อยที่สุดคือดีที่สุดคือตั้งแต่เบลูก้า2เดือนตอนแรกก็คิดว่าแบบเดินทางปุ๊บก็ต้องเตรียมอ่างอาบน้ำเด็กไป
อ๋อฮะ
ต้องเอาทุกอย่างไป
ด้วยหรือเปล่าเอาหม้ออบ UV ไปด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยพี่อ้อยก็บอกว่าอ่างไม่ต้องเอาอ่างเป่าลมไม่เอาเลยตัดทิ้งก็เลยถามว่าเราจะอาบน้ำเบลูก้ายังไงเขาก็เลยบอกว่าอาบในอ่างไง
ไม่ต้องใช้เข้ามาดิ
ของเขา
เขายังเล็กอยู่อ่างล้างมือโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยก็อาบในอ่างไปแล้วก็หม้ออบ UV ก็ไม่ต้องเอาหม้อไปถ้าคุณจิ๊บรู้สึกไม่สบายใจก็มีกระเป๋าพกพาแต่จริงๆมันไม่ต้องใช้เพราะว่าเราก็โตมาด้วยน้ำร้อนราด
อ
เอาเข้าใจก็คืออะไรที่
ื ม
adapt ได้ก็ adapt ไปที่พาเบลูก้าไปเที่ยวตั้งแต่เด็กเนี่ยมีความกลัวอะไรของความเป็นแม่บ้างไหมแบบพวกหลายๆคนก็กลัวเฮ้ยคอยังไม่แข็งเลยเขาจะติดเชื้อโรคหรือเปล่า
adapt ไป ทุกคนจะกลัวเรื่องลูกป่วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราบ้านเราอะทำใจอยู่แล้วยังไงเด็กก็ต้องป่วยจะป่วยช้าป่วยเร็วยังไงเขาก็ป่วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
อ๋อแล้วพี่จิ๊บก็คือไปเที่ยวก็คือเล่นกับดินนอนกลางทรายได้
คือ ใช่ใช่ใช่เราเลี้ยงแบบธรรมชาติแล้วก็ปกป้องให้เขาได้เจอโลกแบบที่เรายัง
เหมือนเด็กฝรั่ง
control ได้
เก็ต
คือเราไม่ได้ห้ามเขาแต่เราอะยืนเคียงข้างเขาถ้าเมื่อไหร่เขาล้มเราจะพาเขาลุกหรือว่าเราจะ
อืม
อืม
ช่วยให้เขา support ให้เขาลุกขึ้นเองอะไรอย่างเงี้ยเราจะมี step ในการเลี้ยงของเราคือเราจะไม่ปกป้องเขาเกินไปเราจะให้เขาได้ลองในสิ่งที่เขาได้ลองในขณะที่เราก็ควบคุมในสิ่งที่เขาลองด้วยอะไรอย่างเงี้ยน้ำทะเลอย่างเงี้ยเราก็ให้เบลูก้าลองชิมนะอะไรอย่างเงี้ยสามีเราก็แบบให้เขาชิมถ้าเขาอยากชิมก็ให้เขาชิมเพราะเขาชิมเขารู้ว่า
get มัน
มันเค็ม
มันเค็มเขาก็ไม่กินอีกเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็โอเคอะไรอย่างเงี้ย
เค็ม เออ เออ get
ก็คือให้เขาลองในสิ่งที่แบบเนี่ยเขาอยากลองก็ให้เขาลองในพื้นที่ที่เรา
เขาอยากลอง
control ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมพี่จิ๊บถือว่าเป็นแม่ที่คิดเอาไว้ยังไงทำค่อนข้างได้
เริ่มต้นอย่างแรกด้วยการประเมินตัวเองก่อน
อืม
แล้วถ้าหนูประเมินแล้วว่าหนูเป็นคนเยอะอะ
เพราะว่า เราก็ต้องลดเองหรือว่าถ้าเราเป็นคนเยอะเราไม่อยากเยอะซึ่งจริงๆเราอยากเยอะเราต้องยอมรับก่อนเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ตั้งไปเลยว่าฉันจะเลี้ยงลูกแบบเยอะๆและฉันจะรู้ตัวว่าฉันเยอะมึงเยอะไปเลยจ้าเพราะว่าถ้ามึงเป็นคนเยอะแล้วมึงคิดว่ามึงมีลูกมึงอยากจะน้อยมึงจะไม่รู้ว่ามึงจะน้อยยังไง
อ่ะจริงแล้วมึงก็จะทุกข์
เออ
แล้วมึงก็จะเป็นความทุกข์แล้วมึงก็จะเป็นความแบบไม่สุดสักทางอย่างของเราเรารู้ว่าเราขี้เกียจเราเป็นสายชิลเพราะฉะนั้นเราก็จะเลี้ยงลูกแบบขี้เกียจและสายชิลของเราก็จะน้อยเพราะเราขี้เกียจเวลาไปต่างประเทศแบบ10กว่าวัน20วันอะไรเงี้ยเราก็จะกระเป๋าเดินทางเบลูก้าใบใหญ่ใบเดียวซึ่งมีของพี่เลี้ยงอยู่ด้วยในนั้น
อ
อ๋อเหรอ
ใช่ก็คือเบลูก้ากับพี่เลี้ยงกระเป๋าใบใหญ่ใบเดียวส่วนเรากับสามีก็กระเป๋าใบใหญ่ใบเดียวเหมือนกันเรารู้ว่าเราสไตล์ไหนเราก็แค่โฟกัสสไตล์นั้นไปแล้วเราก็จริงจังกับมันไปเลยถ้าเราจะเป็นสายเยอะถึงบอกได้ไงเตรียมคิดยูนิฟอร์มพี่เลี้ยงไว้เลยเราก็มียูนิฟอร์มพี่เลี้ยงนึกออกปะ
ืม เออ มึงมันเป็นจริงๆมันเป็นคนเยอะมากมึงจริงๆอีเนี่ย
และความสัมพันธ์ของพี่จิ๊บกับแม่อะแม่พี่มาช่วยเลี้ยงหลานหรืออะไรอย่างงี้บ้างไหม
ไม่ปู่ย่าตายายมีหน้าที่ spoil อย่างเดียว
เล่นอย่างเดียว
อ๋อเหรอ
ใช่ไม่ต้องช่วยเลี้ยงเพราะว่าเลี้ยงคือพี่อ้อยคือทุกคนมีหน้าที่ปู่ย่าตายายไม่ต้องเปลี่ยนเพิดไม่ต้องอะไรมีหน้าที่อย่างเดียวจ่าย
เออ เออจ่ายเล่น
จ่ายเล่นเปย์มีแค่นี้เลย
อ่ะแล้วตั้งแต่มีเบลูก้าความสัมพันธ์กับสามีเป็นไงบ้างคะ
ดีดีมากดีมากดีมากคือจิ๊บโชคดีด้วยว่าจิ๊บได้สามีที่
เออ
support เราก็จะไปด้วยกันได้ดี
plan ในอนาคตเกี่ยวกับการมีน้องจะมีเพิ่มไหมหรือยังไง
plan ว่าจะมีอีกสักคนหนึ่ง
เพราะจริงๆจริงๆตั้งใจไว้แล้วว่าจะมีสองถูกไหมตั้งแต่เริ่ม
คือตั้งใจว่าจะมีชายหนึ่งหญิงหนึ่งก็เดี๋ยวจะลองดูว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จอะไรเงี้ยคนนี้ก็วิทยาศาสตร์ล้วน
ทำไมเธอไม่เอาธรรมชาติแล้วล่ะ
อ่า
ๆไม่เอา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 
เผื่ อได้ผู้หญิงอีก
เออทำไมไม่เอาธรรมชาติอ่ะ
ไม่เอาเออถ้ามาผู้หญิงอีกเดี๋ยวก็ต้องมีผู้ชายอีกเพราะฉะนั้นไม่เอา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 
กะจะปิดอู่ที่สอง
อ๋
ปิด
คน
อ
อู่ที่สองคนเท่านั้นเธอมันเหนื่อยลดน้ำหนักเด้อ
เออขอเทคนิคการลดน้ำหนักนิดนึงก่อนจบเอา
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
นี่ยังค้างอยู่กี่โล
ชีวิตยังทำไม่ได้ดีเลย
ตอนท้องขึ้นมากี่โลตอนท้องขึ้นมากี่โล
ตอนท้องขึ้นมา20 โล
มึงขึ้นมากี่โลมึงอะขึ้นมากี่โล
ตั้งแต่ ตอนเนี้ยกู7 เดือนกว่าแล้วกูขึ้นมายังไม่ถึง6 โลเลย
โอ้ยแล้วมือกูอ่ะ20อีนี่7กูตัวบวมถึงเป็นอึ่งอ่างเลย
เฮ้ ย หนูรู้แล้วแหละว่าทำไมเบื้องบนอะเขาไม่ให้หนูท้องพร้อมอีปายเดี๋ยวมันจะดูเป็นหยินหยาง
แล้ว ไม่แล้วเดี๋ยวมันจะดูเราอ่ะจะกดดันมัน
มันจะดูทุเรศใช่
เข้าใจใช่ปะ
เราเผื่อเราติดเตียงเพราะเรา
อ่ะ
ไม่
อย่างเนาะเออ
ENFP เรามีสิทธิ์แบบ
ติดเตียง
กูบอกอะไรให้นะว่าเวลาน้ำหนักขึ้นน้อยมันจะมีความเครียดอีกแบบหนึ่งจริงๆมันจะมีความเครียดเข้ามาในหัวมึงเลยว่าลูกกูโตไหมเขา
อ่
เดี๋ยวเขาก็มาโตออก
ตัวใหญ่หรือเปล่
า
ข้างนอกก็ออกข้างนอกเดี๋ยวเขาก็โต
า แต่มันก็มีความเครียดคนละแบบกับการที่ขึ้น 20กับการขึ้นน้อยเข้าใจยัง
เออ ขึ้นนอนใช่แต่ขึ้น20ก็คือเสียงเบาหวานอย่างเงี้ย <laughs> ต้องมานั่งต่อเลือดเบาหวาน
อ่ะในตอนเธอน้ำหนักขึ้น20โลเธอคิดว่ายังไงนะว่า
ฉันมีความคิดว่าอ๋อสงสัยลูกฉันหนักลูกฉันอาจจะตัวโต
เออ
ฉันไม่ได้คิดว่าที่ฉันขึ้นน่ะ20มันจะคือ20ของฉันฉันคิดว่า20เดี๋ยวอาจจะเบลูก้าอาจจะ6โล
คือพรุดปุ๊บหลุดเลย
มึงรู้ใช่ไหมว่าเด็กเนี่ยมันจะไม่เกินสี่นิดๆอะมากสุดแม็กซิมัมเลย <laughs> แต่คาดหวังไว้
ตั้งแต่ฝากไข่แล้วเคยคุยกับใครเป้ามีความหวังว่าคุยพอกูขึ้นไป20ขอให้ลูกกูสักประมาณ
ว่าเบลูก้าจะ
5-6 โลวะอีกแบบ
เออ
10 กว่าแล้ว
น้ำข้ามอีก 5โล10โลแล้วกูเหลืออีก10โลที่ลดหรือยังไงคือกูคิดตอนคลอดปุ๊บเหลือเท่าเดิม
เออ เวอร์20หรอ
ลูกเกิดมา 2.75 20 เท่าเดิมเพราะอะไรรู้ป่ะ
มา หมอมึงบวนน้ำ
เพราะบวมน้ำด้วย
น่ะ
2คือตอนท้ายๆอ่ะกินเยอะเพราะมันควบคุมอะไรไม่ได้ช่วงแบบใกล้คลอดมันจะเป็นนะพี่ปายแต่ว่าพี่ปายก็คือจะมีความสุขถ้าเกิดหิวขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยใช่
มันจะหิว กินมื้อเช้า
อ่ะสุดท้
ใช่
มื้อเดียว
ายไหนๆจะไปแล้วอ่ะช่วย list 5หมอดูที่แนะนำหน่อยในชีวิตที่แม่งปังที่เฮียเลย เอ้า
หมอดูของเราไม่เน้นปัง
อ๋อ
หนอดูเน้นสบายใจ
เปลี่ยนคำถามเลยหมอดูมีไว้เพื่อ
กำลังใจ
สบายใจ
สบายใจ ไม่อยากได้หมอแม่น
แต่อยากได้หมอที่พูดตรงกับใจเรา
อยากได้หม อปลอบโยนใช่หมอที่พูดตรงกับใจยาวนี่ทุกวันนี้พี่หมอว้างอะเวลาดูด้วยต่อให้คนอื่นดูหมอว้างแม่นแค่ไหนดูกับจิ๊บหมอว้างแทบจะปิดไพ่หรือว่าไพ่เปิดมาหมอว้างพูดอีกแบบเลย
เ
ปลอบประโลมถามพี่ปายดู
ต้องปลอบประโลมกูคุยกับมัน2 ชั่วโมง3ชั่วโมงนะถ้ากูไม่ได้คำตอบที่ถูกใจไม่วาง
ไพ่ขึ้นมา ไม่วาง
วันนี้
อ่ะ
Mummy Diary ขอบคุณพี่จิ๊บปกฉัตรค่ะ
ชอบนะเพราะว่าได้คุยกับจิ๊บเหมือนเป็นอีกหนึ่งแนวทางของการเป็นแม่ที่รู้สึกว่าจิ๊บมีความสุขแล้วถ้าเกิดว่าคุณเลี้ยงลูกแบบไหนอ่ะไม่ต้องคิดเลยว่ามันจะผิดหรือมันจะถูกเพราะจ่ริงๆแล้วอ่ะแต่ละครอบครัวมันไม่เหมือนกัน
ใช ถูกต้องไม่งั้นเราจะโตมาไม่มีนิสัยหลากหลายแบบนี้ถ้าเกิดทุกบ้านมันมีมาตรฐาน standard ที่ดีเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะคือดีบ้านนี้อาจจะไม่ work กับบ้านนี้ก็ได้อะไรเงี้ยแล้วมันก็เลยเป็นสิ่งที่เป็นเสน่ห์ของโลกใบนี้ที่ทำให้ทุกบ้านแตกต่างกันทุกคนมี
อืม
character แตกต่างกันแล้วมันก็เป็นเสน่ห์ที่ทำให้เราแบบอยู่ด้วยกันทุกวันนี้แล้วมีความสุขแบบนี้ไง
อืม โอ้ยพี่จิ๊บน่ารักอ่ะ
จริงๆเพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรผิดอะไรถูกเลยเอาที่เราสบายนะคะทุกคน
เดี๋ยวเจอแน่
บ๊ายบาย